น้ำผึ้งเนี่ยมีคุณค่าต่อร่างกายอยู่แล้ว และด้วยความเชื่อที่ว่าทองคำ ก็มีสรรพคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องความงาม ความเชื่อความเป็นสิริมงคล เราก็เลยเอาสุดยอดของ น้ำผึ้งกับทองคำเนี่ยมาผสมรวมกัน อันดับแรกเลยน้ำผึ้งเนี่ยเรามีการ ซื้อที่มากขึ้นทำให้ชาวบ้านเนี่ยเริ่มหันมาสนใจเลี้ยงผึ้งมากขึ้น เพราะรู้ว่าอ๋อมีการขายได้แน่นอนคือเอาน้ำผึ้งเนี่ยเข้ามาขายให้เรา นอกจากนั้นตัวทองคำเนี่ยเราก็ยังใช้ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอพยุหะ ซึ่งส่งผลให้ช่างตีทองคำเนี่ยมีงานมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญตัว ศาลาทรงไทยเราใช้ ของกลุ่มสมาชิก ยู บี ไอ จังหวัดนครสวรรค์เข้ามาทำซึ่งที่ผมเข้าไปดูเนี่ยเพราะเรือทรงไทยเนี่ยจะเป็นการประกอบด้วยงาน handmade ประกอบมือทั้งหมดทำให้เขาต้องจ้างชาวบ้านใกล้เคียงเนี่ยมาช่วยกันประกอบทำให้มีรายได้และส่งให้ลูกเด็กเล็กแดงก็สามารถมาช่วยประกอบได้